ครูยึดโทรศัพท์นักเรียนได้หรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะมีน้องๆนักเรียนนักศึกษา หรือกระทั่งผู้ปกครองหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า เมื่อนักเรียนไปโรงเรียนเนี่ยคุณครูยึดโทรศัพท์ได้หรือไม่ คำตอบก็คือสามารถยึดได้นะครับ คุณครูเนี่ยสามารถที่จะยึดโทรศัพท์นักเรียนที่กระทำผิดระเบียบของโรงเรียนได้ แต่ว่าเมื่อเลิกเรียนแล้วเนี่ยคุณครูจะต้องคืนนะครับ หากไม่คืนเนี่ยก็จะผิดกฎหมายในฐานยักยอกทรัพย์เลยนะครับ ต้องรับโทษจำคุกไม่เกินสามปี หรือปรับเงินไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ เพราะฉะนั้นการยึดสามารถยึดได้นะครับ เพราะว่าเป็นไปตามระเบียบของโรงเรียนเนี่ยสามารถยึดได้ชั่วคราวนะครับ เมื่อเลิกเรียนเนี่ยก็ต้องคืนให้กับนักเรียนนะครับ มิฉะนั้นก็จะมีโทษจำคุกและโทษปรับนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มาตรา สามร้อยห้าสิบสอง นั่นเองนะครับ